สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหรามานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ Toyota Camry 2.0G d4s Gear Auto ปี 2016 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 599,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ส่งเดือนละ 12,000 บาทค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G d4s Gear Auto ปี 2016 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 12,000 บาทนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ลายไม้ค่ะ ปุ่ม Start Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอล ม่านไฟฟ้าหลังค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะ มีม่านด้านข้างนะคะ มีแอร์ตอนหลังค่ะ ม่านไฟฟ้าหลังก็มีนะคะ สวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ขับดีสุดๆเลยค่ะ เครื่องยนต์เงียบมากๆเลยนะ นี่ค่ะเครื่อง D4S เครื่อง D4S จะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วนะคะ เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะ นี่ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดงานให้อีกทีหนึ่งนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะแดมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่อง D4S เป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่นะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Camry 2.0G d4s Gear Auto ปี 2016 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID พิมพ์ 092 5050 858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ประวัติดีจัดได้เกินเลยนะคันนี้ จัดได้ถึง 650,000 เลยนะคะ เราตั้งราคาถูกสุดๆเลยนะคะ 599,000 บาทเท่านั้น แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ